ภาคีนักกฎหมายสิทธิมนุษยชนเตรียมยื่นคำร้องต่อศาลขอให้เรียกตัวแทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติไต่สวนกรณีคฝ.สลายการชุมนุมทำคนเจ็บอื้อ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าภาคีนักกฎหมายสิทธิมนุษยชนได้ยื่นคำร้องต่อศาลแพ่งในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเวลา สิบนาฬิกาเพื่อขอให้ศาลเรียกตัวแทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาไต่สวนกรณีคฝ.ใช้กำลังสลายการชุมนุมด้วยความรุนแรงจนประชาชนจำนวนมากรวมทั้งสื่อมวลชนได้รับบาดเจ็บร้ายแรงจำนวนหลายรายโดยจะยื่นคำร้องต่อศาลในคดีแพ่งหมายเลขดำที่พสามหกแปดสามทับสองห้าหกสี่ระหว่างนายธนาพลเกิ้งไพบูลย์กับพวกรวมสองคนเป็นโจทก์ฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรียกค่าเสียหายในทางแพ่งจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ว่าให้จำเลยที่หนึ่งใช้ความระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่ควบคุมการชุมนุมและสลายการชุมนุมโดยคำนึงความปลอดภัยของโจทก์ทั้งสองและสื่อมวลชนภายใต้หลักเกณฑ์และการวางแนวทางปฏิบัติงานของสื่อมวลชนแต่ปรากฏว่าเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาคฝ.ก็ยังใช้กำลังสลายการชุมนุมด้วยความรุนแรงและไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของสื่อมวลชนที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่การชุมนุมซึ่งถือเป็นการละเมิดคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวของศาลภาคีนักกฎหมายสิทธิมนุษยชนระบุว่านับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาคฝ.ใช้กำลังสลายการชุมนุมด้วยความรุนแรงและใช้อำนาจเกินขอบเขตของกฎหมายหากพิจารณาจำนวนผู้ได้รับบาดเจ็บจากกระสุนยางนับแต่การชุมนุมปี หกสาม จนถึงปัจจุบันมีผู้ชุมนุมได้รับบาดเจ็บจากกระสุนยางเท่าที่มีข้อมูลจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน ไอลอ และม็อบดาต้าไทยแลนด์จำนวนมากกว่า หกสิบห้า รายจะเป็นการเล็งกระสุนยางที่บริเวณศีรษะมากถึง ยี่สิบห้า รายโดยพบกรณีเด็กอายุ สิบสาม ปีมีแผลกลางหน้าผากและยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากกระสุนยางอย่างน้อย ห้า รายอยู่ในอาการอัมพาต หนึ่ง รายนอกจากนี้ยังมีเยาวชนที่ได้รับบาดเจ็บจากกระสุนยางโดยมีอย่างน้อย ห้า รายที่ถูกกระสุนยางยิงช่วงศีรษะและมีผู้ที่สูญเสียการมองเห็นจากการใช้กระสุนยางจากการปฏิบัติหน้าที่ของคฝ.จำนวน สาม รายได้รับบาดเจ็บที่ดวงตาแต่ไม่สูญเสียการมองเห็นมากกว่า ห้า รายแต่กลับไม่ปรากฏข้อมูลว่าการปฏิบัติหน้าที่ของคฝ.ที่ก่อให้เกิดความเสียหายดังกล่าวได้ถูกสอบสวนถูกตรวจสอบหรือดำเนินการทางวินัยใดๆแม้คดีนี้จะมีการฟ้องศาลเพื่อขอให้ศาลใช้อำนาจตุลาการตรวจสอบการกระทำของเจ้าหน้าที่คฝ.รวมทั้งตรวจสอบการควบคุมดูแลสั่งการของผู้บังคับบัญชาตลอดจนนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ปัญหาใช้ความรุนแรงของคฝ.ต่อประชาชนและสื่อมวลชนไม่ได้ถูกปรับปรุงแก้ไขยังคงมีพฤติกรรมกระทำความซ้ำซากและก่อให้เกิดผลกระทบทั้งต่อผู้ชุมนุมสื่อมวลชน รวมไปถึงผู้ที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการชุมนุมอย่างต่อเนื่องโดยปราศจากการแก้ไขปรับปรุงพฤติกรรมในการปฏิบัติหน้าที่ของคฝ.อย่างจริงจังทั้งจากผู้บังคับบัญชาและจากนโยบายภายหลังการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบของเจ้าหน้าที่คฝ.ก็ปรากฏว่ามีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ออกมาแถลงหรือให้ข้อมูลต่อสาธารณะว่ามีความจำเป็นต้องใช้กำลังและสื่อมวลชนต้องใช้ความระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่หรือแม้กระทั่งกล่าวโทษสื่อมวลชนว่าไม่อยู่ในพื้นที่ที่จัดไว้ให้โดยไม่เคยแสดงการขอโทษหรือแถลงมาตรการในการปรับปรุงแก้ไขพฤติกรรมของผู้ใต้บังคับบัญชาของตนเองและไม่เคยแสดงความรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประชาชนและสื่อมวลชนจากการปฏิบัติหน้าที่ของตนเองและผู้ใต้บังคับบัญชาแต่อย่างใดโดยเฉพาะข้อมูลการดำเนินการสอบสวนทางวินัยกับคฝ.ที่ใช้กำลังทำร้ายประชาชนหรือข้อมูลคำสั่งให้คฝ.ที่ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะได้รับการอบรมสั่งสอนให้ควบคุมอารมณ์ของตนเองให้ได้ก่อนข้อมูลเหล่านี้ไม่เคยถูกแถลงให้ปรากฏต่อสาธารณชนจากผู้มีอำนาจบังคับบัญชาแต่อย่างใด